Vlad and Niki.
เย่เย่เย่มาม่า นี่ของฉันนะ มันอันใหญ่ไปสำหรับแก อันนี้เล็ก อันนี้ใหญ่ มาม่า
โอ้คริส
แม่ครับ คริสเตียนต้องเรียนเกี่ยวกับเรื่องขนาด
ขนาดเหรอ ได้เลย
ไปเลย เซอร์ไพรส์ ฮ่าฮ่า
อันนี้เล็ก อันนี้ใหญ่ อันนี้เล็ก อันนี้ใหญ่
Oh no!
อันนี้แก้วเล็ก อันนี้แก้วใหญ่
แก้วยักษ์ โดนัทของผมดีกว่า ไม่ของพี่สิ ก็ได้ ของพี่ ของผม
What?
มามา มามา เย้ หาวลา
อันนี้เล็ก อันนี้ใหญ่ โอ้หนูล่ะ ไปเร็ว
ใหญ่จังเลย
อันนี้เล็ก อันนี้ใหญ่ เล็ก โอ้ โอ้
อันนี้เล็ก และอันนี้ใหญ่ ไปกันเลย เจ๋ง ฉันเป็นยักษ์ไปแล้ว เฮ้อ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  อันนี้เล็ก อันนี้ใหญ่ ฮ่าฮ่า แฮมกุ๊กกู เร็วเข้า
อันนี้เล็ก อันนี้ใหญ่
ยาฮู หวัดดีเจ้าหมี ตื่นได้แล้ว โอ้
อันนี้เล็ก และอันนี้ใหญ่
ไม่นะ พี่ตัวหนักผมตัวหนักกว่า ยูฮู ทีนี้คริสเตียนคงรู้แล้วว่าอะไรใหญ่ อะไรเล็ก
คริส นี่คริส คริส คริส เอาโทรศัพท์มานะ
ไม่ไม่
โอ้นึกออกแล้ว หวัดดีจ้ะวลาหวัดดีจ้ะนิกกี้ มาเล่นกับคริสกันดีกว่า โอเค หวัดดีจ้ะเร็วเข้าไปเลย
นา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 ว่าไงคริส
หา อ๋อ อ๋อ อ๋อ
นิกกี้ช่วยหน่อย No! ประตูปิดแล้ว หาของเล่นแสงวิบวับ
ไปหาของเล่นกัน
เย้ ไปเลย ไม่มีเลยลองปิดไฟดีกว่า เจอแล้ว
ว้าว เจออีกอันแล้ว เจออีกสองอันแล้ว
ยู เราเจอแล้ว
ประตูเปิดแล้ว โอ้เกิดอะไรขึ้นนิกกี้ โอ้นิกกี้ดูสิ Run! เล่นแล้วเอาชนะให้ได้ เจ๋ง เย้
เย้
ชนะแล้
ชนะแล้ว
ว
ไปกันเลย
ว้าว หารถ15 คัน
มาเริ่มเลย ว้าว มันติดอยู่ในสลาม
โอ้เจอแล้ว ว้าว เจอครบแล้ว
เหมือนกัน
โอ้เจอแล้ว
ฮะ
โอ้ฮึบขั้นสุดท้าย ทำได้แล้ว เย
เย้
้ ว้า
ว้า
ว
ว
หาของเล่น3 ชิ้นมาหาของเล่นกัน เจอแล้ว ไข่ซูรู
เจอไข่ซูรูแล้ว เย้
เจอแล้ว
1 2
3
ภารกิจเสร็จสิ้นไปกันเถอะ ว้า
ว้าว
ว ว้าวยาบียาบีบียา
เย้ เด็กๆอยากเล่นกันไหมวลาด นิกกี้ ไม่ครับไม่อยากเล่นแล้ว เย้